เคสนี้ลูกค้าถามมาในเพจแล้ว แอดมินก็เลยแนะนำให้เอาเครื่องมาประเมินก่อนค่ะ ดูจากเครื่องนี้น่าจะโดนเหยียบมาอย่างหนักนะคะ แต่ยังดีที่ว่า body มันไม่งอ ไปดูกันค่ะว่าต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง ขั้นตอนแรกก็ต้องแกะจอเก่าออกมาก่อนเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ระวังนะคะ ถ้าทำเองก็ระวังเศษกระจกเขาบาดมือด้วย เอาจอใหม่มาลองกันค่ะว่ามันจะเปิดติดหรือเปล่า อาการหนักๆแบบเนี้ยมีโอกาสเป็นที่บอร์ดด้วยนะคะ ลูกค้า แต่เครื่องนี้ไม่ต้องซ่อมบอร์ดค่ะ เปลี่ยนจอก็ใช้ได้เลย แล้วก็มีเป็นกล้องหลังค่ะของลูกค้าใช้ไม่ได้ เวลาเครื่องดับมาเราจะเช็คได้เฉพาะตอนเราเปลี่ยนจอให้เท่านั้นนะคะ แล้วก็อยู่ที่ว่าลูกค้าจะเปลี่ยนด้วยไหม อย่างเคสนี้ก็แจ้งลูกค้าแล้วค่ะ เป็นทั้งจอเป็นทั้งกล้อง แต่ลูกค้ายืนยันที่จะเปลี่ยนจออย่างเดียว ลูกค้าคนไหนสนใจงานซ่อมนะคะ อยากจะซ่อมแต่ไม่รู้จะไปร้านไหน สาขาสตรอเบอรี่เคสมีเปิด เข้ามาที่ร้านสตรอเบอรี่สาขาเทคโนได้เลยนะคะ เปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 5 ทุ่ม หรือจะทักเพจมาก็ได้นะ มีแอดมินตอบตลอดค่ะ ฝากติดตามงานซ่อมคลิปหน้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย